สวัสดีจ้า ส้มโอเมียฝรั่งเยอรมันจ้า บ้านของเราก็ใกล้ความจริงเข้ามาแล้วนะคะ ไอ้แฟรงไปรอบนี้ก็คือแบบเสร็จแล้วค่ะ เพราะว่างานที่เหลือบ่หลายแล้ว เหลือบ่หลายค่ะ เหลือตั้งแต่บันไดทางขึ้นหน้าบ้านนี่ แล้วก็ชีเลียงหน้าบ้าน แล้วก็ห้องน้ำ พื้นห้องน้ำสองห้อง แล้วก็บันไดขึ้นชั้นสองเนาะค่ะ แล้วก็ห้องน้ำ ทั้งห้องน้ำอีกห้องหนึ่งชั้นสอง แค่นั้นเลย จบค่ะ แล้วก็ราวระเบียงสแตนเลสชั้นสองเนาะค่ะ ด้านหน้าด้านหลังเนาะ ต้องใส่ราวระเบียงพร้อม เหลือบ่หลายแล้วเนาะค่ะ โอ้ ดีใจเด้ ใกล้สิส่วงสินั่นแล้ว เพราะว่าหยัง คิดยากค่ะ คิดยากยามหาช่าง <laughs> มันมีลุ้นตลอดอะนะค่ะ เรื่องช่างนี่ จักเฮาสิได้ช่างแบบจั่งใดมาจั่งซี้นะค่ะ เฮาก็ซาวหาเอาแม่นบ่ ช่างบางคนเขาก็ฝีมือก็ เฮาก็บ่รู้แม่นบ่ค่ะ เฮาก็เบิ่งแต่ในนั่นเขาแม่นบ่ ในกลุ่มในเพจในหยังเขาแม่นบ่ แต่ว่าฝีมือแท้ๆ น่ะ เฮาบ่รู้ เฮาต้องเสี่ยงเอาเด้ นี่ล่ะค่ะ แต่ว่าส้มโอก็ใกล้สิแล้วแล้ว ใกล้สิผ่านแล้วค่ะ การก่อสร้าง โอ้ย เมื่อยเด้ ซั้นดอกว่า <laughs> คุมงานเองเนาะ ก็ดีคือกันล่ะค่ะ เพราะว่าไอ้แฟรงกลับบินมื้ออื่นนี่เนาะค่ะ บินกลับไทยมื้ออื่นนี่ ไอ้แฟรงบินกลับไทยมื้ออื่นนี่ แล้วก็สิไปเบิ่งงานเนาะ ไปเบิ่งงาน ไปสั่งงานต่อว่าสิเฮ็ดอิหยังอีกจั่งซี้นะค่ะ ว่าสิเริ่มใส่จั่งใดแหน่จั่งซี้นะ ก็เหลืออีกบ่หลายแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าไปรอบนี้ก็คือเสร็จ คือให้เสร็จเลยเนาะ ถ้ากลับเดือนสิงหาอีกรอบนึงเสียค่ะ ก็คือได้ขึ้นบ้านใหม่ว่าซั่นเถาะเนาะค่ะเนาะ รอบนี้ไอ้แฟรงไปก็คือไปเคลียร์งานให้จบเลย เพราะว่ามันเหลือบ่หลายแล้วจั่งซี้นะค่ะ 90% ได้แล้วเนาะค่ะ บ้านหลังนี้ก็ประมาณ 90% ได้แล้วเนาะ ตรงนี้สวนหลังบ้านเด้อค่ะ ก็มีผักพืชพันธุ์ไม้หลายอย่างแล้วล่ะค่ะ อีพ่อลาวเอามาปลูกเนาะ แต่ลาวก็หดน้ำผัก <laughs> รอลูกเขย <laughs> ลูกเขยสิกลับโดนแท้ อยู่จั่งใดน้อพ่อเอ้ย ซั้นดอกว่า <laughs> เฮ็ดหยังสู่กันกินน้อ <laughs> สิเฮ็ดหยังสู่ลูกเขยกินน้อ ซั้นดอกว่าน่ะ ลูกเขยกลับบ้าน กลับไทย กลับอีสานผู้เดียว อันนั้นเมียกับลูกบ่ได้กลับนำเนาะค่ะ ลาวกลับผู้เดียว ลาวไปเบิ่งงาน ไปเบิ่งบ้าน เพราะว่าส้มโอกับเด็กน้อยก็กลับบ่ได้เด้ เด็กน้อยคาโรงเรียนแม่นบ่ล่ะค่ะ ก็สิปล่อยให้เด็กน้อยอยู่นี่ตามลำพังก็ปล่อยบ่ได้แม่นบ่ค่ะ ก็ต้องมีผู้ใหญ่อยู่นำซี้นะค่ะ ก็พู้นล่ะค่ะ ถ้าสิได้กลับพร้อมกันก็คือเดือนสิงหาอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เดือนนี้ก็คือไอ้แฟรงค์ลาวไปสั่งงานแล้วก็ไปเบิ่งงานพร้อมจั่งซี้นะค่ะ เดือนหนึ่ง ไปเดือนหนึ่งเต็มเลย เพราะว่าไป 2 อาทิตย์นี่คือบ่ได้หยัง ก็คือไปสั่งงานแค่นั้น บ่ได้เห็นผลงานช่างจั่งซี้นะค่ะ มันก็บ่โอเคแม่นบ่ คันถ้าไปเดือนหนึ่งนี่ มีเวลาโดนจั่งซี้เนาะค่ะ ก็สิได้เห็นฝีมือช่าง ผลงานของช่าง เฮ็ดมาตรฐานบ่ ถูกใจเฮาบ่ จั่งซี้นะค่ะ มันก็ดีไปอีกแบบเด้ ถ้าไป 2 อาทิตย์ก็แค่ได้ไปสั่งงานแล้วก็บินกลับ บ่ได้เห็นจั่งซี้นะค่ะ ก็สิเห็นเป็นวิดีโอส่งมาให้จั่งซี้ มันก็บ่คือจั่งเฮาเห็นด้วยตาแท้ๆ แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะค่ะ <coughs> สวนส้มโอก็ อันนี้ก็คือสวนหลังบ้านเนาะค่ะ ก็มีผัก มีต้นไม้อิหยังหลายอย่างแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าอีพ่อลาวเอามาปลูกเนาะ ต้นบักม่วง บักพร้าว ผลไม้ หมากรากไม้เยอะแยะเนาะ ต้องรออีกสักประมาณปีหนึ่งอะ มันจั่งค่อยสิใหญ่ ตอนนี้มันยังบ่ทันใหญ่เนาะค่ะ หัวแต่เอามาปลูก เพราะว่าพื้นที่สวนหลังบ้านนี่ก็คือเพิ่งนิ่งว่าซั่นเถาะเนาะ แต่ก่อนนั่นเพิ่งเอาดินลงแล้วก็อ้อมกำแพงสวนเนาะค่ะ สั่วสิแล้ว สั่วหยังเสร็จจั่งซี้ก็ใช้เวลาโดนเนาะ สั่วสินิ่ง สั่วสิได้เอาผักต้นไม้อิหยังมาลงจั่งซี้เนาะค่ะ มันก็โดนเติบเนาะ กว่ามันสิใหญ่จั่งซี้นะค่ะ ก็เพิ่งเอามาลงแม่นบ่ ดินนี่ก็บ่แม่นว่านั่น ถมเทื่อเดียวแล้วเกลี่ยดินเทื่อเดียวแล้วเด้อค่ะ คนไทยนี่เฮ็ดงานนี่ โอ้ย ยอมรับอีหลีค่ะ ยอมรับ <laughs> ยอมรับอีหลีเนาะ เพราะว่าหยัง เอาเงินอย่างเดียว เฮ็ดเอาเงิน ประสิทธิภาพบ่มี ประสิทธิภาพบ่มีเลย <laughs> เนาะ เอาเงินอย่างเดียว โอ้ยเนาะ ซั่นดอก นั่น คันว่านั่น ถมดินก็เกลี่ยดินอยู่สามสี่รอบ สั่วสิได้แบบสวยงามสไตล์ฝรั่งเนาะ เฮ็ดเอาเงินแท้ๆ ซั่นดอกว่าน่ะ อีพ่อลาวก็หดน้ำผัก เดี๋ยวลูกเขยไปว่าสิไปเบิ่งซื้อโซลาร์เซลล์ว่าซั่นว่า ซื้อโซลาร์เซลล์มาไว้สวน ไว้ถ้าเปิดน้ำบาดาลใส่สวนว่าซั่นว่าน่ะ อีพ่อว่าเนาะค่ะ ก็รอเบิ่งอีกว่าลูกเขยสิพากันเฮ็ดแบบใดกับพ่อเฒ่า <laughs> เว้ากันรู้เรื่องบ่น้อเนาะ ซั่นดอกว่านะ เว้าบ่รู้เรื่องก็ซ่อยบ่ได้ล่ะซั่นดอก <laughs> ไปกันนั่น ไปผู้เดียว ไปประเทศไทยผู้เดียว ไอ้เซ็ง ดีใจคัก ดีใจแน่ที่ได้กลับไทย ว่ามันเน้นดีใจว่ามันได้กลับบ้านเกิดเพิ่น <laughs> ดีใจแฮง สิได้กลับไทยซั่นว่า อันนั้นบ้านเกิดเจ้าของแท้ๆ บ่อยากอยู่เด้ อยากไปอยู่ประเทศไทยว่าซั่นว่า เอ้ย คักเนาะ ซั่นดอกว่า ฉันมักอากาศประเทศไทย อากาศประเทศไทยดี ว่าซั่นว่า เคยไปเดือนนั้น มีนาเมษาเทื่อหนึ่งเนาะ โอ้ย อยู่บ่ได้ซั่นว่า ฮ้อนหลายซั่น คันฉันกลับเดือนนั้นคือฉันอยู่บ่ได้เลย ฉันต้องกลับรอบปีใหม่มันค่อยสิอยู่ได้ ว่าซั่นว่า อากาศฉันค่อยสินั่นเฮ็ดนี่ได้ เพิ่นว่าเนาะ ลองเบิ่งแล้ว เจ้าอย่าไปเล่นเด้อกับอากาศประเทศไทยอะ ซั่นดอกว่า ส่ำกันละกับอากาศหนาวอยู่นี่อะ ซั่นดอก คันเปรียบเทียบแล้วอะ ซั่นดอกว่าเนาะ <laughs> พ่อเฒ่าก็เสียหญ้า เสียหญ้าสวนบ้าน ต้อนรับลูกเขย เพิ่นว่า <laughs> ก็ดีใจละค่ะ เพราะว่ามันสิเสร็จแล้ว มันใกล้สิใกล้ความจริงแล้วค่ะ บ่เป็นดอกเด้อ บ้านร้าง ผู้ใดเว้าไว้มาเบิ่งเด้อ บัดทีนี้มันบ่เสร็จ บ่เสร็จมันสิไปไสเสีย แม่นบ่ <laughs> บ่เสร็จมันจะไปไหนหรือ <laughs> มันสิเสร็จแล้ว ได้ 90% แล้วเนาะค่ะ ไอ้แฟงไปรอบนี้ก็คือเสร็จ เสร็จแล้วก็เก็บสีเก็บงาน เก็บความสวยงามละเอียดเรียบร้อย ก็อันนั้นจ้างบริษัททำความสะอาดมาทำความสะอาด ซั่นตั๊วบัดทีนี้เนาะค่ะ เสร็จเรียบร้อยบัดทีนี้ เดือนสิงหาก็เตรียมตัวบัดนี้ เตรียมตัวขึ้นบ้านใหม่ บริเวณหลังบ้านตรงนี้ก็คืออันเป็นสระว่ายน้ำเนาะค่ะ เพราะว่ามีเสาเข็มมีหยังเรียบร้อยแล้วเด้ค่ะ ตรงนี้ นี่แหละ ตรงที่อีพ่ออันเสียหญ้าอยู่เนี่ยค่ะ ก็สิเป็นสระว่ายน้ำเนาะค่ะ ยกพื้นสูงประมาณเมตรหนึ่ง ให้มันเท่ากับพื้นคานบ้านนะคะ นั่นแหละ ให้ขอบสระว่ายน้ำให้มันเท่ากับอันคานโตบ้านนะคะ นั่นแหละ เมตรหนึ่งเนาะ แล้วก็สิปูพื้นยาวออกมาพี้เด้ค่ะ สุดกำแพงพี้บัดทีนี้ ปูอันซีเมนต์ยาวออกมาพี้เลยบัดทีนี้ ให้มันสุดกำแพงพี้เลยเนาะค่ะ แล้วบัดทีนี้ โอ้ย ใช้เวลาอีกโดนอีกมื้อนี้ค่ะ หลังจากอันโตบ้านเสร็จ บ่แม่นว่าสิแล้วส่ำนี้เด้ <laughs> ยังมีอีกต่อเยอะแยะ <laughs> ไหนจะครัวไทยอีกบัดทีนี้ค่ะ ครัวไทยก็คือฝั่งทางพี้ ฝั่งที่มีอันนั้นพื้นซีเมนต์ยื่นออกมาฝั่งทางข้างบ้านนี่ก็คือไว้ถ้าเฮ็ดเป็นครัวไทยเนาะค่ะ แล้วก็มีโรงรถ แล้วก็มีอันโตนอน ปูอันบริเวณรอบบ้านเนาะค่ะ โอ้ย มันยังบ่เสร็จง่ายดอก แต่ว่าโตบ้านนี่เสร็จแท้ๆ เลยเดือนนี้เนาะค่ะ เสร็จภายในที่ไอ้แฟงที่จะกลับเนี่ยค่ะเนาะ ลาวสิไปสั่งงานให้มันแล้วเลยสำหรับโตบ้าน แต่ว่าสำหรับที่ว่าต่อเติมออกมาอีกนี่ก็คือบ่เสร็จง่ายเนาะค่ะ <laughs> ก็ต้องรอไปอีกพุ้นละค่ะ แต่ใช้เวลาไปเนาะ สั่วสิได้กลับไปอยู่ไทยก็อีกหลายปีจั่งซี้นะ สั่วลูกสิใหญ่ ดูแลเจ้าของได้ก็ยังพอได้กลับประเทศไทยจั่งซี้นะค่ะ ก็สิรออีกประมาณสัก 5-6 ปีจั่งค่อยสิได้กลับเนาะ อยากเห็นตอนใส่ราวสแตนเลส อันระเบียงหน้าบ้านเด้ มันคือสิแบบ สิเป็นจั่งใดน้อ ซั้นเด้ว่านะ <laughs> เล็งอยู่ ตอนนี้มันยังบ่ทันได้ใส่ มันก็ทรงกันจะบ่อันนี้ คือจั่งบ่สมบูรณ์เนาะค่ะ ยังบ่ทันได้สมบูรณ์น่ะนะ คันถ้าใส่ราวสแตนเลสหน้าบ้านหลังบ้านเสร็จนี่ก็คือแบบสมบูรณ์ 100% เลยบัดทีนี้ค่ะ แล้วก็เก็บสี เก็บงาน เก็บความละเอียดสวยงามให้เรียบร้อยเนาะค่ะ บัดทีนี้ เดือนสิงหาก็สิได้ไปเชยชมแล้วบัดทีนี้ค่ะ แล้วก็เตรียมหาเฟอร์นิเจอร์นิดๆหน่อยๆเนาะค่ะ เพราะว่าก็ยังบ่ทันได้อยากซื้อหลายจั่งซี้นะค่ะ เพราะว่าพวกหนูก็ยังบ่ทันได้สิไปอยู่ไทยจั่งซี้นะค่ะ ก็ต้องซื้อแบบสำหรับไว้ถ้านั่งถ้านอนนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ผ้าม่าน แล้วก็อิหยังจั่งซี้นะค่ะ เนาะ ถ้าตอนไปอยู่เลยจั่งค่อยว่าสิตกแต่งไปอีกเทื่อนึงเนาะ ตอนนี้ยังบ่ได้ตกแต่งดอกค่ะ เพราะว่าตกแต่งไปบ่มีคนอยู่จั่งซี้นะค่ะ มันก็สิเก่า มันก็สิโทรมแม่นบ่ ก็ต้อง แต่ว่าพวกส้มโอก็กลับทุกปีอยู่แล้วเนาะค่ะ ปีละครั้ง ไอ้แฟรงก็สิกลับปีละสองครั้งช่วงก่อสร้าง แต่ถ้าบ้านเสร็จอิหยังเสร็จแล้วก็คือกลับปีละเทื่อคือกันเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ไอ้แฟรงลาวสิกลับปีละสองครั้ง เพราะว่ามันเป็นในช่วงก่อสร้างอยู่เนาะค่ะ โอ้ย สั่วสิได้บ้านหลังส่ำนี้เอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่แม่นเรื่องง่ายเด้อ หมู่เจ้าจะว่า โอ้ย บ้านหลังส่ำนี้ผู้ใดเขาก็เฮ็ดได้ดอก อย่าว่าเด้อ <laughs> เจ้าบ่มีเงินเจ้าก็เฮ็ดบ่ได้เด้ แม่นบ่ อันนั้น หาลางคนเพิ่นว่าดอก บ่เห็นหลังใหญ่ หลังส่ำนี้หนึ่ง ผู้ใดเขาเฮ็ดได้ดอก ว่าซั่นว่า ป๊าด แต่สำหรับข้อยถือว่าใหญ่แล้วค่ะ เพราะว่าข้อยเป็นคนบ่เคยมี อาจสิหลังใหญ่สำหรับข้อยเนาะค่ะ แต่ว่าสำหรับคนที่เขามีเงินเขาสิว่าหลังน้อย หลังส่ำนี้ผู้ใดก็เฮ็ดได้ดอก ว่าซั่นว่า เอ้ย มาเฮ็ดแหน่พ่อเอ้ย ซั่นดอกว่า <laughs> ใช้เวลาหลาย ใช้เวลา 2 ปีเต็มอะค่ะ บ้านหลังนี้ เพราะว่าเงินพร้อมก็คือเฮ็ด เงินบ่พร้อมก็หยุดไว้ หยุดไว้นี่บ่เกินเดือนเด้อค่ะ คันหยุดนี่ คันถ้าหยุดไว้ซะก่อน เงินบ่ทันได้พร้อมจั่งซี้ก็บ่เกินเดือนหนึ่ง แล้วก็เริ่มใหม่จั่งซี้นะค่ะ หยุดก็คือหยุดบ่ได้โดน ก็คือบ่ได้หยุดโดน ไอ้แฟรงกลับเดือนนี้ก็สิได้ ไอ้แฟรงก็สิไปเบิ่งที่พร้อมค่ะ ที่ตรงหน้าบ้านนี่เพิ่นว่าสิขายเนาะ ไปเบิ่งก่อน ฝากกดติดตามแหน่เด้อจ้า